นะเอ้อะนะนี่ตะพูดดอกเวติตะบอกว่าเลควายตะซอดีละพาลกุดอกเวติทายเนี่ยอีกทีนี่เวดาตะก็ซอดเลยไทยรัฐออนไลน์ตะคัดไทยรัฐออนไลน์กวยหลอตะก็ซอดใครนี่บาคาหลอตะดอกก็คู่โดโนทรัมป์หนออะกิอะกุอ่าบ้ามหรือคนอะไรก็ที่บาเลตะเลกอคู่ทรัมป์นี่ เล้วเอาไว้จะกือเกี่าวก่กองทนตัดแต่ปลอยใหญ่ีนบาลีเอาไว้กระตั่บานการยูเครนอัตราติดตั้ยเวิ่กลุกองทุนตัดแต่ติดั้งโซนไทยอีไทยรัฐออนไลน์ป่วยเราไม่ได้รอรอชอชอบ้านกาเด้อตัดแต่ไข่วิ่ยกลุ้นี่อ๋อตัดก็ซ้อนไข่ป่วยไม่ได้คู่ต่อเติมไม่ได้เลยทรัมป์จี้ปูตินยุติสงครามยูเครนขู่ตั้งกำแพงภาษีความบาดรอบใหม่ အဝိန <rude S 2> ေမေဝေဒါအတ္တက2ခုတောက်တေဝေဒါလေကောခုဒူနိုထရက်နော်မေဝေဒါအာပူတိနေပတ္တုကြီးဝေဒါအတ္တဒုဒူကရိန်းဝီဘလဒီတေဝေဒါနော်လေမေတ္တပတ္တုကြီးဘာဒီနာကပတ်သေဂေါ်တာခူတာတွေနော်အတ္တမက္ကာဒါဝီဘလဒီတေဝေဒါပကောပွိုင်းခေါ်နာအာဒီကြီးအလ္လာဟ်နေဟော awain you may die do not trap no atagetu no su welani mia puti russia akoku aku ni hmm awain to do your two that come the tagaso pui ji pui kaung takalo tagaso the kai ni tribal pui lo weda pekhichi ter ter kito kichiye lo mo wo no petanari first year bunili ni oh eh เอาเวเนี่ดูมาด้วล่ะเนาะต่าเรือทรัมป์ดูเยี่ยนนไงาเว้เน no? ี so nice ่ดูดีตอนเดเตเวนากุ่มมาเวนาเหรออออืมเอาคนาตอนนี้ต่าเวตอเทเวนาเนี่โอเวน่าขี้ขาหรอไม่จะปตูบติดูวันนี้นต่ก็บ้าตัวกเนาะอ่าตากูตากวเอ่ตภาพขอกร์ตนนะวอมกปป๋าวบลนี้ปก็บอยคอรดนเนาะาเวนตากลัวอากรลุกลุ้อันนี้เดียร้อนี่อรอไม่มีชาติหนใหญ่อเมริกาบอยคอรดเวนา รัชญานี่พาอารีกับมาไว้แต่อานิดิเนาะกันนักว่ามีกะเลยมาอยู่อปจาจารย์แต่ข้อนี้ควิดบ่ได้จิตใจอีกเทวดาที่โลกะกับแต่ข้อนี้จะไม่พาตัวนั้นไปมหาตันนี่แพคิชิกิเตอร์กิรกิจิเยเนาะเทวดาเลกโคโดโนตรามิเอาแห่กระตูอยู่เทวดาออกโรงขู่แต่ละขู่นี่เตปรีรเนาะเตปรีเวดาอ่ารัชญานี่เทวดาเลปูกปะกะกุฎเนาะ takota tue dilapha alu akuy lepakamat pho no ahhoho deweda um ani de loti deweda namet patutwi tatubani dewe no akho mye ni de deweta du le ni du lota da ukraine kai kai ni thopat de ni li dewe akota daw ni namet patutwi met nei wa de lupakamma khui na ba ka daw takota tue ti phai ni no um tae le takota tue ni de kwa gre la ta khom yo ni linh nya ni de นั่นมีออเดอร์อเอาวกเกติที่ลิควิดบูทบูหรารัสเชียก็ใหตาโดนลิ้นยาไวาไม่เท่าในตาอาขัวตวตะบูนี่เดตบะหนอบ้าตบะใครๆกะเท้าไอ้ตาอาขัวตัวตะบูนี่จะชีที่ดีหรอจะใจที่นี่อืมอาขัตาหน้าตาขัตาเยมีตูช่นนี้หรอน้าหลอนหนอในเลชาดันละเมริกาคนอบาลูือเลยไม่ยาหนอที่อนเฟงดูเพื่อใหตาโดนลิยาในเลชาว่าเทรานตาปุทย่ตาดนไม่ม่ตะขัตาเยเยี่ยมมือ น้อนี่เยเมนน่ะชาอเวตกะหลั่นโอ้บัดลูกโดชิเดคนอยากกว่ามีเชิงปัดกะหล่าที่น้อรู้เลยชาระบาบลูรู้บ่จิจันนี่บ่เนาะเอ่ออเวกะสารเข้าอิงค์โชเวด้าปูจิ้นเลต้าโคต้าเวเอ่ออเวอะตากะตุจีนพาร์นี้อเวโพสลบได้เลยชุดสุขเสียงอเวอนกชาน้ออเวโซเชียลมีเดียล่ะน้อโดโลทรัมอ่าโซเชียลมีเดียล่ะอเวอีเตเวด้าเมเวด้าเทสเดอร์ฟอร์เดลาวเวเกียร์บ่กับคู่นี่บ่ อเทคโออนโลนีว้าพึกว่าจีเกลี่ป้ากุ้ยเนาะอีหลอกกวยรามาบาร์เอเวเต้ก็หน่ออว,มมว,ว,ว้น่าจีใจเลยโยกหลกกุยเวผมไม่ได้กําลังหาทางทำไรรัสเซียาตาทาคุอเกลเลือกตากรรมมา,าหน้ารัสเชียบาผมรักชาวรัสเซียเนาะเยเอกว,ว่ารัสเชียโพและมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับประธานาธิบดีปูตินเสมอมา ด้วเขาต่อเตาเรล่มยลนและเอาเอี้อก็คู่ปูตินทบล้อและถึงแม้จะมีกลุ่มไ,ไซ้ายหัวรุนแรงรัเสเซียเข้าปลอมจากรักเสเซียเราจะต้องไม่ลืมว่ารัเสเซียเคยช่วยเราชนะสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งสูญเสียไปเกือบ60ล้านชีวิตหนะอะอเวนเนเตวิดวา,อ,า,า,าอ่าคาอินากีเเวิดาบมมีบ้ากว่ากิทนากรเนาะว่าละอทอดารักกนนาารเสเซียโอ้โหก้ไม่ได้เลยไฟายหัวรุนแรง นอโดต้ากซอลละอัลลีอัลลอที่รพ.โอ้บาสนากีเทวดาเอ่อการที่รพ.นี้จะฟาร์บินอกกว่าบ่าบัมนิกอตาลเลนตาเดฟานอกีบลอนบลอนนี่เทวดานอราเซียมาเจปัวเลปอมันเนซิโกวิดาท่านอยู่ฟานอกีบลอนบลอโดต้าบลอนนี้เทวดากว่าคือโปรตีนบาไปฮิล็อกกะตาสมุนีเทวดาเกือบ60ล้านชีวิตแต่จะอ่ะเราไปฮิล็อกวิดาตาสมุนีอะกะกวยคือชีกบกบะเนี่ยเทวดาดิเน่ ดิเลกิดิเลกิเตเวดาคักๆอีหนอคักๆอีเนเอาไว้เนี่ยเอาไว้สารเข้าชุมดาตั้งตัวเลยเหยื่อท่อไปดาตะเลอะถูกบิฏิภาพดอเอาไว้สารเข้ากับดนดาตั้งตัวคักๆอีเหยื่อท่อเลยอะปุกุวุยๆเพราะนี้ยากกับดากับคักๆเตเวดดิเลกิดิเลกิตะบิเกตลางิคักๆนี้ศรัทธากับมาเจียงราชามามนุโคดาเลยเตเวดตัติญะคักๆนี้ตะเลรัชยาก่อนนี้มุกโลเวกว่ากี่พัดนี้บาตกเกิดดอกตะเขนหน่าลู่มาเอาไว้หนีเตเวดา น้องไกโดมาเจออ่าวลาดิเมียปูตินน้องรัสเชียกคอ่คุดุดุมือหลอแลก็ป้าเชิดเตะล่าโชคลงคาอีดนแล้วก็ป้าปิดตืกวิึนตาตื่นละเปลือกตัวตาคาอีเดอเวนั่นไม่ต้ปดตืกบบนี้ตาแค่ไหแค่จ่อกันละหล่อเว้ตาฟูรนี่หลอวันนี้ทำามตาปดตืกตาขามบ้าหนีอีกไม่นานแต่วผม จะไม่มีทางเลือกเนาะอาขุนตานี่ไม่จประตูวินตาดูดโดยยูเครนค่ะค่ายบานี้เทวดากราวเวนากิเลเลสตาคุเธอลาหูอ่ะที่พารู้บางเนาะอู้กินตาเกเลเลสตากะบ้าเธออู้อยู่เธอค่าตั้งตาโปตาลีตาโปตาลอลาเฮเลรัสเซอตีพานี่หรอวิบลนี้เทวดาสากับ้า boycott อ่าเลเกเลอบูอบูที่ตพ่านี่หรอ နေ S <S ာ်အခွန်မြန်လေးကြည့်မေတာပေါ်တာလတာပေါ်တာလိလက်ခေချာအမေရကာတာလက်ခေချာနေအမေရုရှားတာလက်ခေချာအမေရကာနေပကဘွိုက်ကော့မင်းဒါအခွန်မြန်ပတ်တိဟိနေတာဘာပုဒ်ဘွိုက်နေတာဘာပထမမာလက်တာဘာပတ်တော်နေတာလဘားဒီဘာတิศချာနေเออ เดแต่ทนี่ทนี่้าเลอเอาเวรัสเซายดออเมริกาดิเม่อาตมาเลมากาบรูปิชยเลดีเจตคือที่าบ้าบาบาชันนั้นกิอยช่วงเาเม่เอะตูเลยเอาเวโดนทรัมก็โตปลีก็โตผู้ใต้นี่แท้อยอย่างนี้ิช่วงเวลาเลยรัสเซยตอนนั้นกี้เเอาเวได้อ่ากันเนี้บ้าปกติที่มาเลยตาบ้าอยู่บ้าพุกเนาชาเนี่ยอเมริกาตาันี่นี่กันเนี้ยคุณนีเจดนดูลออืมวีบลอนี่ทรัมป์เจวัได้เลยมาจบสงคราม ที่มันจะไม่เกิดขึ้นหากผมเป็นประธานาธิบดีนี้กันเถอะเดวิด้เลยประแคประตูกุีตาดือหนอตาดือเวนี้เดวิดนามีเกโตบาโกคุและเรตเพนนีขันนี้ตาดือใครนีแต่เกโตบาเวิประแคศให้ประตูกวี่ตาดึหรือนมีเกโตบาโกคุอ่าแต่เกโตบนใครนี้ใช่หรก็เลยไม่ตื่นาเดียร์มีเกโตบาโกคุนี้ตาดืใครแต่เกโตบาอาุนประกรศมาประตูกวตาดือใคร เนาะเราจะทําทั้งวิธีง่ายๆและวิธียากๆเนาะเราจะทําเราทําได้ทั้งวิธีง่ายๆและวิธียากๆอ๋อจะได้เปิดประตูกุยตาดื่นหนิต่อมาเอาเส้นเล็กๆบุบๆหรอเปิมีเหมาละอันย่อหน่อยๆเปิมีเหมาละโกเดี๋ยวก็ซีกอนนี่หรออากุยตาตัวนี้แต่ไม่ได้เปิดกํามากเลยละอันย่อแล้วอตาเสือกโตบาลี เลิกประกบบ้าประตูกุ๋ยเนะประกบบ้าประตูกุ้ยตาเดือบรอเวอีไม่ควรมีชีวิตต้องสูญเสียมากกว่านี้เพราตาสมูที่ผ้านนี้จะเกลือบ้านเลิกกับบ้าตีเนอะรอชื่อรอปลี่ยวเวลตอตาดีตาอย่าติดผ้าอัป,ปูลยบาเอาไว้นี้โดนนอกทรังอัตากระตุกนี่หรออืมวิบลอนี่เดือดตังก็โซกเวกีเวดา้าซเมียะเจิฟพเตเวทังนี้นายครั่มพูดมาตลอดช่วงการหาเสียงในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดว่า เขาจะยุติสงครามในยูเครนภายในวันเดียวเนาะแต่มีกตนละางีเต่านปัทบัลลากูขวีทครั้์นี้เอาเวเดนดาก็ประตูกวีดาตาดึกและยูเครนก็เลื่อตาเซรก็ต่อเทตะต่ออัตตอกุนเนี่ยอนาะอคาบเวามินอยู่ีนบ้านตาคือเธอหมอแฮกิทเกทอวากันนกคูนนี้เลื่อตาตอตกรุบกับประตูกวีตากนี่ยเนาะอาก้นตตอนนี้เท่วดาลากระนี้เนาะปกอบได้ว่าวกวาอ่า ปกตเราขกว่ากระโดดได้ไดม่ช่วก็มาไวได,ด้ดิทอเดออาตาสิาตาปตูที่เราใดีเล่นน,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 นี่หรอต่ก็สนี่กุ้ยไวได้ดูเพลงนี้นี่หรออือเอาคนนี้เดอมันว่าบะนอะดิทอเดอเจตเตอตูนี่หรอเนาะปทิบาลเอเวอตัวคู่นี้ดูเตะไวได้เลย ต่กตกปูกาวกระตบืุยิาัชนาเกดอลงมาไม่อยากเลยตากซอยที่บ้านแล้อากรติดผ่านนีเดินไปได้เลยกระตูไปได้ตาเชิงกระตกเตเจกตะตอกนอแล้วระเ้ตุกได้ตาดุตาายอีกเนาะแต่มีการตล้ดเักนี่เด้อเนาะประ่บ้านลือปูกิโดนนทรัมอัตากระตูนี่แตคือราเวเกนรากวู่แบนี้ประเทศบ้านราเวอาตากระตู อ่าสุยอปโลคลานนี่เนาะเมตากตูดะคลีเจกนั่นนี่เอ่อบายยตาตมือบาปั้มลือโคดัลอต่างตัวนี้เอาเวท้องทอดดีอีกท้องทอดไปด้านเลออะปะตอตู่เลอยูเครนนี่กับว่าตู้เลอกุ่ยด้วยดาอะโก๋หนอกูเกปูโคดี้ตอดะกับไปหลอกุ่ยดารัสเซียตอดะกับปะตู่กิตาตู่อวานี่อ๋ออืมอย่ากน่ะตนลูญย่ะบะยานนี่จะเมตาน้อบีบาตะเมยยูเครนอต่างกะมาบะหนอรัสเซียโอเลขาดน่ะเวหลอ เอออาโคตะดอยยีกนาเพิ่นนี่เหรอยีกนาตําบุญจะตําบาษณากิจมันบ้าบาบาษณากิจเฮ็ดถึงได้ละตะตีนยายนี่เนาะคือบ่คู่อยากดอลลาร์ออโตโนมิวกว่าท่านใครไปอิตะพันนี้หรอเนาะเวียดนามเกี่ยวเข้าไปด้านแล้วยูเครนกับบ้าฮิโลกวีตลอดตักเล่นสู่รัสเซียจุบูล่ะบ้า นออเวปะปิเวทปูจิตระหลองแล้วก็บ้าประตึกวิตัสดุบลอยใหญ่ล้อเดเวเนเมตะปะตึงบาดิฟากะยานะก็มีกอจีเลตะกุตะเวนอลึบบุกลุเวกว่าอะตะดุปะตะกะเรดอนาคอมมีกอจีกอเคลกอบูเตนิลออะปะทอตุลึดตะฮีทะพดตะมัตตอออราชาอะทะพดตะลอลบะอะปะทอดุลินิยะอืมอะกูตะดอนอีดุกอกวาดิ น้องเขาก็ว่าดิไม่เป็นไรตางกระซบัตก็คาร์ฮนอ่กุยเวดาล้รัสเซียกับปักอันราเอุคเวด้อ่ก็โคดดอทรัมเือกับเซกโลอ๋อเืกับกระตุกตะกุตาบ้าตางัตตะไคสิก่อนนี่เนอเออปนั้นเรท่านดูในวีาคลีบัมลูตัลเลอวอว้ยูเครนอากอลเปนในเดอลอมุลมเลลคุยเวดาที่ในตเจริญิี่ นอป่าตาตมูตินฟันเ่งบ้านเราชลเราเปิด่าตีกูไปได้ขอบล้เลย่าจะปีเดจปาตตาปราปตาดูสูบตานนี่ปาที่าก็นออุดอตาป้ายุบป้บอลยูเครนกับเลเรต่งนนตตอะคุต่าก็คเ่ตัตตามลาตัวติลฟาวอกโเติว่าเมรดนเนตาดเทอกตัวขอเราว่ากูบอไปยาชัวร์ ว่าอาตาชมพูการนี้ตาเชิญเล่ตะกลุ่มด้านลีเนาะตาตะป้ากูตาตะป้าข่าวปาคลีด้านะกะหลงอากูตาโนนนี้เนาะสาธารณแดนตาดีตายาเล่ตะอุดออากีตะอุดออากลุ่มเนาะตะบีบ้านนี่อ๋อมันก็โคตกว้างกาจเกิดตาดูขาอีเนาะเราไปเชืิอมือละเนาะแล้วก็โคตรโดนทรัมป์อาต้าดูตาเกิดโปรยใหญ่ดีเด้อกเกทอกป่าโทอไปด้านลาชัวคลีตะขี้ป่าพลาดอยสิเนี่ยจีบกุบกิบหลอนตามเรือ